ทีนี้เรามาดู ครูจะให้นักเรียนเลือกคำที่ตรงกับคำในรูปภาพนะคะคำนี้คำว่าจักรยาน นักเรียนคิดว่าคำว่าจักรยาน เขียนได้แบบไหน แบบที่1 2 หรือ 3ถูกแล้วค่ะ แบบที่2นักเรียนถูกไหมคะตบมือให้ตัวเองหน่อยสำหรับคนที่ตอบถูก ข้อต่อมานะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะคำว่าโทรศัพท์ นักเรียนลองดูสิคะว่าคำไหนเขียนถูกคำที่1 2 หรือคำที่3เฉลยนะคะคำที่1ค่ะ ถูกไหมคะนักเรียน ถ้าถูกตบมือให้ตัวเองดังๆด้วยนะคะ อีกสักข้อนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียนคำว่าตลาด ตลาดคำไหนเขียนถูกเนาะคำที่1 2 หรือ3คำที่3ค่ะ ถูกไหมคะนักเรียน โอเค นักเรียนพอที่จะเข้าใจคำที่ประวิสรรชนีและไม่ประวิสรรชนีแล้วยังคะคำที่ประวิสรรชนีจะเขียนในรูปของสระอะ เวลาออกเสียงจะออกเสียงอะเต็มเสียง แต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีจะไม่เขียนในรูปของสระอะ เวลาออกเสียงอะจะออกเสียงอะแบบกึ่งเสียง ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูจะให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมา หน้าที่ 89 แล้วก็ 91 ครูจะให้ทำอยู่ 2 ข้อนะคะ คือข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้เวลาเตรียม 3 นาทีนะคะ